ถ้าทำแบบ
เท่าไหร่นะ
one shot ได้อะเลี้ยงหมูท้าสองชุดเม็ดเดียวเลยคือแบบเม็ดเดียวกระสุนในลำเพลิงออกไปเม็ดเดียวเข้าหัว
อ่า เออเอาดิ
ขอแค่นั้นทำเพื่อเพื่อนได้ไหม
ใช่
นั่นนะ
เม็ดเดียวแตกนะเม็ดเดียวแตก
ดู
เม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกขอทำเพื่อเพื่อนได้ไหม
แป๊บนึงลองเงียบแป๊บ
เอาละครับผมก็เจ็ดโหลนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ตั้งใจจะมาทำคลิปเล่นแบบไฮไลท์โชว์โหดเหมือนปกติอะแหละแต่ดันมีสายลึกลับโทรเข้ามาหาผมแบบโหลเอ้ยแบบช่วงนี้แบบมันเห็นผมเล่นแล้วมันแบบขัดหูขัดตาอะไรเงี้ยคือแบบผมเล่นกากเกินอะคือแบบจนแบบเพื่อนผมอะโทรมาแบบ เนมเพื่อนแบบเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเล่นโชว์ให้ดูเว้ยถึงเราลาวงการไปแล้วเราก็จะแบบมาโชว์โหดอะไรเงี้ยให้ดูแต่คือแบบมันจะโหดเท่าผมหรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยแบบชวนมันมาเลย นี่ จานเสือ
สวัสดีครับผม
ไม่ใช่
เอาใช่เหรอ
นี่เลยครับคนนี้เลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
จำได้หรือเปล่าอันนี้คือพี่ทีมนะครับก็คือเพื่อนผมมันไปทำหน้ามาอันนี้ถ้าจำมันไม่ได้นี่คือหน้าเก่ามัน นี่
มันยังแปลกอยู่
<laughs> แล้วแบบคืออะไรทำไมทำไมแบบทำไมนายต้องมาพูดอย่างเงี้ยด้วย
อ่า ผมผมเห็นเอ่อเพื่อนผมเล่นแล้วแบบกากเกินนะครับกากเกินนะครับขัดใจ
โอ้
คันไงมันแบบมันคันมืออ่ะ
เออมันคัน ไม่
ตั้งแต่กูเล่นมากูไม่เคยแพ้ใครเพื่อน
ผม ไม่คือผมไม่ได้ทำคลิปไงแต่ว่าผมก็ยังเล่นอยู่อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเล่นแบบขัดใจอะไรเงี้ยก็เลยจะมาโชว์
เอ้ย
อารมณ์แบบเรียกว่าเดี๋ยวสอนสอนเชิงหน่อยสอนเชิงมัน
ซะหน่อย
แบบบุกมาสอนถึงบ้าน
เล่นยังไง
เมื่อสอนถึงบ้าน
งั้นได้ มึงเล่นให้กูดูนะถ้ามึงแพ้นะเดี๋ยวกูลูกแคนตึงๆมาเล่นกับมึงเลย
อ่ะแล้วกูชนะ
ถ้ามึงชนะวันนี้กูเลี้ยงหมูทะ
เฮ้ย
เอาปะจับมืออะ
นี่
เดี๋ยว
แต่ถ้ามึงแพ้นะ
ของฟรีเออ
ถ้ามึงแพ้มึงต้องเรียกกูว่าจานเนมสุดหล่อมึงต้องแบบกราบกูอย่างเงี้ยกราบกราบกูเงี้ยแล้วก็
ไม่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 ได้กลับแน่นอนจริง
จานเนมสุดหล่อ อ่าได้งั้นมึงมาเล่นนะ
เดี๋ยววันนี้แหละโลกได้รู้กูบอกเลย
ทุกคนคิดว่าจารทีมยังจะโหดเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับทุกคนมารอดูกันครับวันนี้
สุ่มครับผมไอ้ที่กูลงไปนั้นก็คือแบบกูทำเล่นๆเฉย
แล้วมันจะมีแต่ปากหรือเปล่านะครับทุกคนมาดูกัน
ไม่ค่อยอยากเชื่อนะต้องเห็น
อ่าต้องเห็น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 มา
เออ มามามา
ๆเดี๋ยวดูแล้วกันว่าผมโหดแค่ไหนอะ
มาดูกัน มาเมื่อกี้มันนั่งตั้งค่าอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะกูรอเป็นชาติแล้ว
ไม่ขอขอก่อนอันนี้ยังไม่ได้วอร์มเลยนะผมบอกเลยอันนี้แบบมันถึงเล่นเลยคือแบบเล่นให้เด็กมันดูไง
ถามถามถามจริง ถามจริงจากการตั้งค่าเมื่อกี้หรือเปล่า
อ่ะไม่ผมว่าไก่
โอ
เออคิด้ว่าไก่ คืออะไรอ่ะ
ซื้อปืนหน่อยดิพี่
นี่ขนาดซื้อยังคิดเนี่ยปกติคนเขาเล่นจริงๆเขาซื้อแล้วไม่คิดเพื่อน
มึงให้มึงให้กูซื้อยังไง
ช้านะปกติต้องซื้อด้วยคีย์ลัด
โอ้ ไม่พี่คีรามันจะเป็นดูฝีมือกันเล่นด้วย
ไปดิไปดิอย่ามัวแต่มู
มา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 
ใช้สมาธิ
ไม่ได้ไม่โดนว่าวโอ้โหว่าวโอ้โห
โอ้โหว่ะ โอ้โหยิงลมคม
เฮ้ยว้า
โอ้โหโอ้โห
กิบโอ้โห
นี่ไงสัตว์เป็นไง นี่ทำศพด้วย
ฟุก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 
มันยิงหลายเม็ดเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่
ฟุกเออใช่ยิงเป็นสี่เม็ดเมื่อกี้
โอ
เออเมื่อจริงๆเม็ดแรกต้องตายแล้วถ้าเก่ง
้
ใช่
จริงอะ
ยิงมันต้องเม็ดแรกคือตาย
โทรหาน้องกูก่อนบอกให้มาเอาจริงเลย
อยากอยากแพ้
ตัวเหี้ยเนี่ยนี่คือตัว test เอ็ม เอ็น เจ เลยนะนี่ที่มาเล่นกับมึงนี่
ทำไมอ่อนจังวะ
ฮะ
<laughs> เอากูไปเทสดีกว่าจริง เอากูเป็นหัวแคนเลยมา
ไม่มึงตึงหรือเปล่าฟุกตัวเดียวอยากทำคุย
เมื่อกี้ก็แดงล้วนนะครับผมบอกแค่นั้น
น้องไม่ตั้งใจเล่นหรือเปล่า น้องแบบ
ไม่น้องเขาอ่อนให้หรือเปล่าแบบ
เล่นมือเดียว
ไม่ไม่ไม่
เขาเล่นมือเดียว
คือผมไม่ค่อยทำคลิปแอคใครหรอกครับเพราะว่าผลเงียบๆอะไรผลเงียบๆอะไร
เห็นได้ยังน่ะ
เนี่ยนะเห็นนะป่ะตัวมันน่ะเห็นตัวมันไหมน่ะ
เออเห็นแล้ว
เม็ดเดียวขอเม็ดเดียวได้ไหมขอเม็ดเดียว
ใจเย็นดิ ดูการตั้งไอวอลก่อน
เฮ้ยโอ้ยตั้งไอ้วอลอย่างช้าตั้งไอ้วอ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วมึงเกือบ
โอ้โหช้าเกินทีม
ลอย่างช้า
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียว
อุ้ย อุ้ย
ลงคมกิบ
ไม่โดนเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้ไม่ยิงหัว
ยังฟุกอยู่
ไม่ไม่ไม่
ยังฟุกอยู่ยังฟุกอยู่
โอ้ฟุกฟุกฟุก
โอ้ยสองเกม
ฟุกฟุกฟุก
อีกวันนี้ไม่มีทางที่ผมจะควักเงินจ่ายค่าหมูกระทะแน่นอน
ใช่
โอ
เอาอะไรจ่ายโทรศัพท์
้
ฮะ ผมผมโอนเอา
เฮ้ย
เอ้ยแต่มันมาอยู่นะเดม
เออมามา
เออมาเออมา
มันมาอยู่นะ
ผมบอกแล้วผมผมได้แอคใครอะผมจริงๆผมแบกเสาทุกวันอะผมบอกให้นะ
ทำไมมันโหดจังวะเอาดีเอาดีนะ
จริง อยู่ไหนวะ เออมึงดูการกระโดดการเดินกูเนี่ยโปปะล่ะ
น้องเอาหน่อยน้องฝั่งนู้นเอาหน่อยเฮ้ย
อืออือเฉียวหัว
เอาหน่อย
ใกล้กว่านี้ทีม
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ใช้สมาธิอยู่
เอาหน่อยเอาหน่อยอุ้ยมัน
เขาเขาตั้งไว้แล้วเขาบวกแล้วน่ะ
อีเชี่ยไม่โดนวะ อือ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 แหลกแหลก
โอ้ยิงมันเอาโอ้
นี่ไงโอ้ย ยิงหัว
พี่มัน
สามหัวแล้ว
ผมบอก
เฮ้ย
ไม่มีตัวครับ
พี่มันไม่ได้เล่นตั้งนานมันเก่งจังวะ
เฮ้ยเอาดี
ผมส้มไง
เฮ้ยไอทีม
ส้มส้ม
โอ้โหเตรียมเตรียมแล้วแหละร้านไหนดีวะ
จริงเหรอเดี๋ยวผม
ไม่ถึง
ฮัลโหลพี่บี้ครับส่งหมูกระทะมาด่วน <laughs> ขอหมูเยอะๆนะพี่
โอ้โหเฮ้ยมันเอาอ่ะ
นี่
เฮ้ยนี่สเต็ปสไนเลยเหรอเนี่ยสไนงัดหัวเหรอ
ใช่ใช่ลองลองลองไม่ได้เล่นนาน
พี่กะแบบว่าถ้าไม่ไหวจะสอนเนี่ย
นี่ขนาดมีคนพูดกวนนะเนี่ย
อืม
นี่อะไรเงียบๆเนี่ยโอ้โหบอกเลย
ถ้าชนะหมูท้าจริงเพื่อนไม่ติดอยู่หรอก
อยู่ไหนวะ นี่
ไม่โดนนะไม่โดนนะอันนี้ไม่โดน
เกือบแล้วกับหัวแล้วกับหัว
เอาไม่โดนนะไม่โดนนะ
เปลี่ยนปืนเถอะเปลี่ยนปืนเถอะถ้า
ไหนวะ อือ
เฮ้ยโดนไปเลยมามา
ถ้ายิงเงี้ย
อือหัวเออเอาโดนตัวเลย
อ่ะตัวนะ
อ่
อ่า
<laughs> โอ้มันก็ต้องมีกันบ้างไงมึงใช้สไนอัดหัวไง
า
ปรับแพ้อย่างเงี้ยเอาจริงจริงๆเขาปรับแพ้นะ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่ เมื่อกี้ก็เกือบหัวแล้วมันแหละ
ยังจะเล่นอีกเหรอสไนนี่
เล่นอยู่ก็มันยังไม่ตายอ่ะทำให้กูตายดิอะ
ได้ได้
บอกน้องมาเล่นโหดดิ มิดมิดอันนี้อันนี้อันนี้ตัวเทสใช่ไหมแล้วมันไม่ตึงเลยวะ
ฮัลโหล เอาเอาจริงเลยนะน้องเอาจริงเลยนะเอาจริงเลยน้องเอาจริงเลย
คอยดูพี่ว่าน้องเขาเล่นมือเดียว
มันจะจบไววะพี่ผมยัง อุ้ยอุ้ยหัวหัว หัวไหม
โอ้ไม่โดนเล็งนานเกิน
เล็งนานเกิน เล็งนานเกิน
มันขยับไม่ไปอ่ะ
เล็งนานเกิน
โอ้โหเล็ง
มันขยับไม่ไปอ่ะเมาส์อ่ะ
โคตรยืนรอเลยอ่ะเพื่อน
โอ้โหเล็งโคตรนาน
โอ้โห เอส มันไม่ช่ำไงสไนไม่ค่อยได้เล่นก็อย่างเงี้ยแหละ นี่มึงดูแล้วกัน
โอ้ย
น่ะเนี่ยของจริง
นาน โดนแล้ว
ของจริงมาแล้ว
น้องน้อง
ไม่ไม่ไม่อ่อนให้ไงอ่อนให้เกมหนึ่งอ่อนให้เกมหนึ่ง
สี่เท่าไปดูนะสี่สี่สี่
จริงสี่เท่า
ก็สมควรแล้วแต่เล็งนานขนาดนั้นนะ
ผมอยากใช้ตังค์เฉยๆอะตังค์ผมมันเยอะเกินตังค์ผมมันเยอะเกิน
มึงปิดตาเล่นเชื่อเชื่อกูมึงปิดตาเล่น
ปิดตา <laughs> เล่นยังไงวะปิดตา เขาจะกล้าวัดกับผมไหมรอบเนี้ย
ปิดตาเล่นเลยปิดตา
โอ้ยเฮียเนม
แอคมันแอคด้วย
โอ้ไม่เป็นไรครับตังค์ผมเยอะครับโอ้
สี่สี่ไปสี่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 
สี่สี่ดูตรงละอันนี้สี่สี่ละ
อยากใช้ตังค์อะ เมื่อกี้กวนอะ
สี่สี่ละอันนี้สี่สี่ละ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมซื้อซื้อเยอะขึ้นนะ
ด่านด่านโปรดเลยด่านเนี้ย
เพื่อนผมน่าจะเริ่มเริ่มเข้ามือแล้วนะครับทุกคน
มันเอาเมื่อกี้กูยังไม่ได้วอร์มสักเกมเลยน่ะ
เริ่มเข้าแล้ว
นี่ขนาดยังไม่ได้วาง
กูเล่นได้ขนาดนี้ก็ดีนี่
ก็ไหนบอกเล่นทุกวัน
เออเริ่มบอกเล่นทุกวันไง
หมายถึงมาเล่นที่นี่ไง
อ๋อ
เจอกูไหมที่บ้าน
หนึ่งหนึ่งกับกูดีกว่าไหม
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวหักหน้าเพื่อน
เดี๋ยวต้องมา
อุ้ยว้าวอุ้ย
อือหืออือหือ เกือบอือหือไม่ไง
โดนก็โดนอุ้ย
ไม่ไงไม่ไง
ดีเสิร์ฟระยะจูบอ่ะพี่
บอกแล้วโอ้โห
ไอทีมไอเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอันอันนี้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 โหดจริงถ้าถ้าเล่นจริงนะน่าจะโหดแต่ถ้าฟุกคือ
เฮ้ยเหี้ยเกินไปแล้วเนี่ยเฮ้ยตีมือนะ
อุ้ย นี่ถ้าได้เรียนตั้งสิบเกมนะมึงเอ้ย
สเต็ปดูดิพี่ดูมันต่อยดิ ดูสเต็ปมันดิพี่ดูดิ
นี่ถ้ากูต่อยหัวเข้าหัวเหมือนกันตอนนี้บอย
ขอแบบเมตรเดียวสักทีได้ไหมแบบเมตรเดียวเลยอ่ะ
ได้ได้ได้
แบบเมตรเดียวล่วงอะไรเงี้ยได้ไหม
ปกติก็เม็ดเดียวนะแต่ว่าไม่ไม่ถนัดไงจริง
นี่ไงเนี่ยว่าอะไรแกว่าอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้กินกูหรอก อืมเกือบ
อุ้ย
อืมเรียบร้อยนิ่มๆอันนี้ไอ้เหี้ยนี่ตัวเทสโคตร
หัว
เฮียเมื่อกี้โคตรไวยิงโคตรไวพี่
กากเลย
จริงจริงครับจริง
ไม่ไม่ใช่ไม่พี่
โอ้ยอยากใช้ตังค์ไม่มีอะไรให้ซื้อเนี่ยจริง
ขอแบบเม็ดเดียวได้ไหมถ้าเม็ดเดียวได้นะเลี้ยงหมูกระทะสองชุดเลย
ไม่โอ้ โอ้ได้ได้ได้
อ่า
เอาจริงเหรอ
จริง
ที่จริงมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ
ถ้าทำแบบวันช็อตได้อ่ะเลี้ยงหมูกระทะสองชุด
ก็คือยิงออกไปเม็ดแรกแตกเลย
เออเม็ดเดียวเลยคือแบบเม็ดเดียวกระสุนในลำเพลิงออกไปเม็ดเดียวเข้าหัวขอแค่นั้นถ้าเพื่อนผมทำได้ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับขอแค่เม็ดเดียว
อ่า เออเอาดิ ใช่ เออเม็ดเดียว
<laughs> มึงพูดอย่างกูจะยิงได้แล้ว
มึง มึงต้องทำเพื่อไลค์ของเพื่อนทำเพื่อเพื่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
ทำเพื่อเพื่อนได้ไหม
นั่นนะ
เม็ดเดียวแตกนะเม็ดเดียวแตก
มึงดู
เม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวแตกขอทำเพื่อเพื่อนได้ไหม
แป๊บนึงก่อนเงียบแป๊บ
เฮ้
เฮ้ยไอ้สัตว์
ย
ได้ละหมูกระทะได้ฟรีอะ
ไม่ไม่ดีใจอะไรคุณเสียหมูกระทะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เพื่อนผมทำได้
แต่ไม่โหดจริงอันนี้โหดโหดโหด
เออไม่โหดจริง ให้สามชุดเลยให้สามชุดเลย
อุ้ยเกินเกินเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับทุกผู้ชมครับตอนนี้นะครับ MNJTV วันเสาร์นี้จะลงเพลงใหม่เกี่ยวกับ FreeFire นะครับทุกคนสามารถไปรอรับฟังกันได้นะครับเป็นเพลงแนวบับๆนะครับทุกคนครับใครอยากจะฟังนะครับกดเข้าไปรอฟังกันได้นะครับวันเสาร์นี้ไปรวมกันนะครับทุกคนครับอย่าลืมนะ
เฮ้ยเมื่อกี้แม่งทำได้ไงวะ
ปกติผมก็ใช้ทีละนัดนะผมไม่ค่อยใช้หลายนัดหรอก
จริงเหรอ
อืมอยู่บ้านอะ
เออ โหทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อนผมทำได้นะทุกคน
กดไลค์นะครับขอแบบไลค์มาอีก
โทรบอกน้องกัน
มันมันง่ายไปวะใช่
อย่างนี้ว่างๆก็เจอกับพี่แหละ
พี่เล่นเป็นเหรอ
สองปีสองพันยี่สิบห้าแล้วกัน
น้อง เออเอาเอาจริงเลยเว้ยเอาจริงเลยเอาจริงสุดเลย มาน้องกลัวจริงละ
เดี๋ยวก็จบไปแล้วเชื่อกูเลย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โดนแล้วโดนแล้วกูว่าตาย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมึงดูการตั้งไอวอลกู
หูตั้งไอวอลโคตรไว ตั้งไอวอลโคตรไว
อุ้ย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 หลอนหลอนหลอน
อุ้ย เฮ้ย
ตายยากจังวะ เอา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 
เอาหน่อยเอาเพื่อนเอาหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ
เกือบแล้วมันเกือบแล้วแหลกไง
แข็ง
อุ้ยเอ้า
เอ้า
เอ้า เอามันยิงทะลุมาได้ไงอ่ะ
โดนอะไรอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยยิงแอคเลยอ่ะ
เฮ้ยมันมันยิงทะลุมาได้ไงอ่ะ
โดนขามั้งเมื่อกี้
ไม่โดนหัวพี่
โดนหัวเลยเหรอ
เฮ้ยหรือไอ้นี่มันโปรนี่
โปรอะไรกูยิงไปเจ็ดตัวเลย
ไม่มึงเพิ่งเปิดเปล่า
กูว่ากูต้องอ่อนให้น้องมึงละจริง
อ่าได้ได้ได้
เออมันจบเร็วไงเดี๋ยวเพื่อนผมไม่มีคลิปลงอะไรเงี้ย
เอา แบบคืออ่อนให้
เอออ่อนอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอ่
มันอยู่หลัง
อ้
า
กำแพง
าว
ไม่ไม่อันนี้
กูว่าไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยมึงโดดยิงหัวกูเลยวะ
มันอยู่หลังกำแพงเมื่อกี้เนี้ย
เวอร์
ไม่ไม่ไม่อ่อนให้เมื่อกี้อ่อนให้เดินโง่ไปหน่อยเดินโง่ไปหน่อย
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
เอออะไรมันฟุกมันฟุก จริงนี่จะเอากูไปเทสใครจะผ่านเขาแคนกูถาม
โอ้โห มึงก็พี่ทีมตึงเกินเฮ้ยทีมโหยทีมโหดจริงครับทุกคนทีมโหดจริง
เออเออ โหดหัวแคนดิบอกให้
พยายามแซวไปแล้วนะแต่มันโหดจริง
เออโหดจริงโหดจริงไอ้ที่ผมพูดต้นคลิปคือผมปั่นนะเออแต่ว่าเอาจริงผมโหดจริงนะผมหยอกเพื่อนผมเฉยๆเมื่อกี้ตอนแรก
โอ้ใส่แอบบอดี้
ปิดเกมปิดเกมปิดเกมเลยเกม
มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
อ้าวจะตุยตูดกู
เฮ้ยนั่นมันมาข้างหลังหักเร็วขนาดนั้นได้ไง
อืมโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนลอยมาปุ๊บเลยอะ
เออมันมาได้เลยนะเร็ว
อุ้ยเชี่ยไม่โดนเนาะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
แปลกๆลูกแคนกูแปลกๆละ
เฮ้ยพี่ว่าเสมอแน่เลย
ไม่ไม่ผมอยากให้สกอร์มันสูสีไงมันจะได้ดูลุ้นๆหน่อยพี่
อ๋อ เอ้แต่ต้นคลิปคือที่ผมพูดอะไรนี่คือผมปั่นนะผมแกล้งเพื่อนผมเฉยๆไงแต่คือเพื่อนผมโหดจริงว่ะทำไมถ้าบอกว่ามึงอ่อนพอมึงมึงเก่งเก่งพอกูบอกมึงเก่งมึงกากกากว่ะ
ไม่ มึงเข้าใจไหมมันให้สกอร์มันเท่ากันหน่อยเมื่อกี้มันขาดเกินเจ็ดสองไงไอ้เหี้ย
อ๋อ
มันจบเร็วเกินเดี๋ยวเพื่อนมีคลิปลงพี่มีคลิปลง
เดี๋ยวแบบ เออเดี๋ยวแพ้ถ้าแพ้ปุ๊บมันออกแคนมึงทำไง
อ๋อคือทำให้มันแบบมีกำลังใจอะไรเงี้ยแล้วแบบปิดสกอร์เมื่อไหร่บอกนะปิดสกอร์เมื่อไหร่บอกนะเกมนี้
เออพี่ นี่นี่ กูจะปิดเกมนี้แหละ
เฮ้ยแต่เกมนี้เอาเลยเหรอ
เออเอาเลยเลย อืมสักหน่อยไหมน้อง
เฮ้ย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 
มันไวยังวะ
ทีมพี่ทีม มันไวจัดเลยอ่ะมันเริ่มเอาจริงแล้วเปล่าทีมทีมทีมมันเริ่มเอาจริงหรือเปล่า
อย่าเพิ่งพูดดี
ไม่สายฟ้าลงตะเกีย
อืมอีกอืมอีกละโอ
โอ
อุ้ย้
้
ย
อัดตัวพอดี
แตกไปแล้วนะฮะตอนนี้
หัว
โอ้ไม่ได้ตามตกกูไอ้สัส
เอ้ย
เกินไปกู
ไม่แล้วเราถืออะไร
กูไม่ยอมละเอาจริง
โคศกโคศก
อ๋อ
มันซ้ำศพแบบเนี้ยกูบอกให้
ต่อไปนะครับเกมนี้เป็นเกมที่แปดครับ
เกมที่
เป็นเกมที่สิบกว่าแล้ว
อ่า
ความจริงนะพี่ให้มันหกสกอร์พอผมบอกให้
ไปครับเกมที่สิบสามเกมที่สิบสี่ครับผมแนน
ว่าคือเอาจริงเลยไหมเกมนี้คือเอาคราวนี้มึงปิด
เอาจริง
อ่าจริง
สกอร์น้องกูให้ดูหน่อย
ถ้ามันเจ็ดเท่ามันเสียวไปไงเอาจริง
เอางี้มึงทำเพื่อกูได้ไหมถ้ามึงปิดสกอร์เกมนี้ได้กูขอให้คนดูกดติดตามกู
เออกดติดตามมันเถอะครับ
อ่ะ
<laughs> ผมทำเกมนี้ได้
สู้เพื่อนสู้สู้
ไปครับผม แตกไหม
สักเม็ดไหมน้อง
ยังนะฮะเมื่อกี้มัน
สู้สู้เพื่อน
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ไอที่เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน โอ้
อุ้ยโอ้
ย ยังเวอร์
ยอดว่าจัด
ยังไงครับผมโอ้ไม่อยากจะขิงเลยครับ
เวอร์จัด
จริงขิงไปเยอะแล้วอ่ะไม่อยากขิงเลย
เฮ้ยมันเวอร์จริงไอทีมอ่ะ
ผมบอกแล้วผมส้ม
ไป
ไปไหนพี่
หมูกระทะไงหมูกระทะไง
กินเลยอ่ะเนี่ยครับผม
เท่าไหร่นะเมื่อกี้ห้าชุด
ผมว่าไม่ค่อยอยากแอคเท่าไหร่ผมซุ่มอยู่บ้านผมนั่งดูคลิปเพื่อนผมทุกวันแบบเล่น
ไม่สอง
<laughs> เล่นแบบ
กำลังโม่เลย
เล่นไม่เข้าหน้าเลยแบบเห็นคลิปแล้วโอ้เพื่อน
ไอ้แต่
ฝึกเพิ่มไหม
มีอะไรจะบอก
ว่า
จริงๆแล้วอ่ะมึงเนี่ยมึงก็เล่นเก่งแล้วใช่ไหม
อืม
อืม
แต่ว่ามีคนเก่งกว่ามึง
ใครวะ
พี่เสือ
โอ้ไม่ใช่หรอ
ใครอยากเห็นพี่เสือคลิปหน้ามาเล่น
<laughs> ดูหน้าเขาดิ
เอ้า
รอดูได้เลย
ไอทีมันไม่เห็นไงไม่ได้มานานพี่เล่นกันเองทุกวัน
เออ
โอ้
โอ้โห
พี่จะได้แค่ไหนวะผมพูดแค่นั้นแหละจริง
เฮ้ยไอ้พูดอย่างนี้ได้ไง
ไอดีพี่มี
พี่จะได้สักแค่ไหนวะ
ไอดีพี่มีปักธงสี่อันอะ
ฮะ
อะมาจากไหน
อ่ะทุกคนใครอยากดูพี่เสือเล่นคลิปคลิปหน้ารอดูนะแล้ว
ขอห้าหมื่นไลค์เอา
พี่
ขอห้าหมื่นไลค์เอา
พี่ไปกดซื้อของให้เป็นก่อนนะ
ห้าหมื่น ห้าโอ้โหพี่หลับตากดเลยจริงหลับตากดอะใช้นิ้ว
โอ้ยเกินไป
เอาเป็นว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามพี่เสือด้วยนะครับแล้ว
ก้อยกดด้วย ใช่ครับ ครับผม
กดติดตามให้เพื่อนผมด้วยครับ
ก็อย่าลืมฝากกดติดตามจารทีมด้วยเอ้ยจารทีมเอางี้เพื่อนผมไม่ได้ทำ
นะ
YouTube งั้นไปกดติดตาม IG แล้วก็ เฟสบุ๊ค นะครับนี่อ่า
นะข้อแม้
ขอบคุณครับ
ขอคนสวยๆหน่อยนะ
ติดตามได้
สาวไหนอยู่รังสิตก็ระวังมันดีๆนะคะ
เฮ้ยไม่ไม่เคยวันนี้ไม่เคยไปเลย
คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาพี่เสือมาเล่นครับทุกคน
ได้